สวัสดีค่ะ วันนี้ N A A T V จะพาทุกคนมารู้จักกับกิ้งก่าสายพันธุ์ฮีโร่ในดวงใจหลายๆคน นั่นก็คือ Mwanza flat-headed rock agama หรือกิ้งก่าสไปเดอร์แมน กิ้งก่าชนิดนี้สามารถพบได้ในประเทศแทนซาเนีย รวันดา และเคนยา ด้วยรูปลักษณ์ของสัตว์ชนิดนี้มีความคล้ายคลึงกับซูเปอร์ฮีโร่จากค่ายมาร์เวลอย่างสไปเดอร์แมน ทำให้กิ้งก่าชนิดนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อว่า Spider-Man agama สายพันธุ์นี้มีศีรษะ คอและไหล่เป็นสีม่วงอมแดงหรือสีแดงสดใสในขณะที่ส่วนที่เหลือของร่างกายเป็นสีฟ้าเข้มหรือน้ำเงิน โดยลักษณะสีที่โดดเด่นเช่นนี้จะมีเพียงตัวผู้เท่านั้น กิ้งก่าตัวเมียจะมีสีน้ำตาลคล้ำพบเห็นได้ตามทำเลทรายร้อนๆตอนกลางวันบนโขดหินหรือเขาโดด ซึ่งเป็นเขาที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวบนพื้นที่ราบ เป็นผลมาจากการที่แผ่นดินถูกกัดกร่อนเป็นเวลานาน จนทำให้เห็นเป็นลักษณะเขาโดด ในปัจจุบันความต้องการเลี้ยงกิ้งก่าสายพันธุ์นี้เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากภาพยนตร์สไปเดอร์แมนออกฉาย และเป็นที่โด่งดัง จนคนรักสัตว์เลี้ยงและแฟนๆของสไปเดอร์แมนพากันซื้อพวกมันไปเลี้ยงเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นเป็นที่รู้กันว่ากิ้งก่าสายพันธุ์นี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีและพวกมันเชื่องถ้าได้รับการดูแลอย่างดี อย่างไรก็ตามการเลี้ยงกิ้งก่าสไปเดอร์แมนต้องการอุปกรณ์พิเศษเพื่อรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมกับพวกมัน ยังมีอาหารชนิดพิเศษของของกิ้งก่าสายพันธุ์นี้ เช่น ตั๊กแตนจิ้งหรีด หนอนใยผัก และผึ้ง โดยสามารถเจริญเติบโตได้ถึงหนึ่งฟุต แม้กิ้งก่าสไปเดอร์แมนไม่สามารถยิ่งใยได้ แต่พวกมันสามารถไต่กำแพงในแนวดิ่งได้เหมือนกับซุปเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของพวกคุณ นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่เจ้ากิ้งก่าชนิดนี้ทำได้แต่สไปเดอร์แมนไม่สามารถทำได้ คือพวกมันสามารถเปลี่ยนสีตัวได้ ตัวผู้ที่มีสีสดใสสามารถเปลี่ยนสีตัวได้ในเวลากลางคืน หรือถ้าหากรู้สึกกลัว และสีเหล่านี้อาจเปลี่ยนตามอารมณ์ของกิ้งก่าตัวผู้ได้อีกด้วย เป็นยังไงบ้างคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ สำหรับวันนี้ N A T V ต้องลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ